ค่ำคืนอันเงียบสงบในสวนสาธารณะโบเรโกพาร์คเบลส์และเพื่อนใหม่ของเขา แซม กำลังนัดเจอกันเพื่อใช้เวลาด้วยกันก่อนกลับไปเรียนต่อหลังช่วงปิดเทอมฤดูหนาว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ไม่มีเพื่อนคนอื่นของเบลส์ที่รู้จักว่าแซมคนนี้เป็นใครแซมบอกว่า เบลส์เป็นเพื่อนของเขา แต่เบลส์ไม่เคยพูดถึงชื่อแซมมาก่อนเลย ที่แย่กว่านั้นเบลส์ไม่ได้บอกว่าจะไปเจอใครในคืนนั้น แล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เมื่อเช้าวันต่อมาพ่อแม่ของเบลส์ตื่นขึ้นมาและพบว่าเขาหายตัวไป พวกเขากังวลใจ และไม่นานพวกเขาจะรู้ว่าค่ำคืนอันเงียบสงบในสวนสาธารณะ จะเป็นคืนสุดท้ายของเบลส์ ยินดีต้อนรับสู่ True Crime Story ถ้าคุณเป็นผู้ชมหน้าใหม่ผมคือพิธีกรไทย Not และผมโพสต์สารคดีอาชญากรรมใหม่ทุกสัปดาห์ถ้าคุณชอบเรื่องราวอาชญากรรมแบบดั้งเดิม ที่ไม่มีเรื่องไร้สาระจาก เอ ไอ คุณมาถูกที่แล้วอย่าลืมกดปุ่มสมัครสมาชิก เพื่อติดตามวิดีโอใหม่ๆของผมมันฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เบลส์เบิร์นสไตน์เกิดที่ออเรนจ์เคาน์ตี้แคลิฟอร์เนียมีพ่อแม่ชื่อจีนและกิเดียน เขามีพี่น้องสองคนเจและโบเบลส์เป็นที่รู้จักในฐานะคนที่มีเอกลักษณ์ ร่าเริงเสมอและหลงใหลในหลายสิ่งหลายอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขารักดนตรีการเขียนและการทำอาหาร เบลส์มาจากครอบครัวชาวยิวและในช่วงเวลาของคดีนี้ เขากำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตด้วยวัยเพียง สิบเก้า ปี เขายังคงค้นหาตัวเองและการอยู่ในช่วงวัยรุ่นตอนปลายนั้นยากสำหรับทุกคน แต่โดยรวมแล้วทุกอย่างในชีวิตของเขาดูดีมาก เขาเรียนที่ Orange County School of the Arts และหลังจากนั้น สมัครเรียนที่มหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียในฟิลาเดลเฟีย ถึงแม้เบลส์จะรักอาหารและการเขียนเชิงสร้างสรรค์ แต่เขาต้องการเรียนต่อด้านการแพทย์ ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาเลือกเขาเป็นคนฉลาดมาก และทุกคนในครอบครัวเชื่อว่าการแพทย์จะเป็นเส้นทางอาชีพที่ยอดเยี่ยมสำหรับเขา ในช่วงเวลาของคดีนี้เบลส์อยู่ในปีที่สองของการศึกษาและจากทุกมุมมอง เขากำลังใช้ชีวิตอย่างมีความสุขทำในสิ่งที่รักและอยู่กับคนที่รัก ในช่วงฤดูหนาวของปี สองพันสิบเจ็ด คดีนี้เริ่มคลี่คลายเป็นช่วงปิดเทอมฤดูหนาว และเทศกาลวันหยุดกำลังจะมาถึงเบลส์จึงเดินทางจากฟิลาเดลเฟียกลับแคลิฟอร์เนีย เพื่อพบครอบครัวเขาใช้เวลาอัปเดตเรื่องราวครอบครัวทำอาหารให้เพื่อนและครอบครัว และมีความสุขมาก เบลส์ตื่นเต้นมากที่จะได้ใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์กับครอบครัว ก่อนกลับไปเรียนต่อและมันเป็นช่วงวันหยุดที่สมบูรณ์แบบ ทุกคนในครอบครัวของเบลส์อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเพื่อแบ่งปันเรื่องราวและเสียงหัวเราะ แต่ก่อนที่เบลส์จะรู้ตัวก็ถึงเวลาที่ต้องกลับไปเรียนและเริ่มเทอมใหม่ วันที่เบลส์ออกจากบ้านพ่อแม่เพื่อกลับไปใช้ชีวิตประจำวันคือวันที่ สอง มกราคม สองพั พันสิบแปด เพียงวันเดียวหลังจากเฉลิมฉลองปีใหม่ แต่สำหรับเบลส์ วันนี้จะมีความสำคัญเป็นพิเศษ เพราะมันเป็นวันสุดท้ายที่เขาถูกพบเห็นว่ายังมีชีวิตอยู่ พ่อแม่ของเบลส์ไม่ได้รู้ทันทีว่าลูกชายของพวกเขาหายตัวไปเขาอยู่ที่บ้าน ในสถานที่ที่เขาเติบโตมาพวกเขาสังเกตว่าเขาออกจากบ้าน และดูเหมือนจะหายไปนานพอสมควร แต่พ่อแม่ของเขาไม่กังวลมากนัก บางทีเขาอาจจะออกไปพบเพื่อนเก่า แต่เช้าวันรุ่งขึ้นขณะที่จีนอยู่ที่คลินิกทันตแพทย์ เธอรู้สึกถึงความคิดที่ไม่สบายใจและคอยรบกวนเบลส์ไม่ได้ติดต่อมาตั้งแต่เมื่อคืน ที่จริงแล้วเบลสัญญาว่าจะไปกับแม่ที่คลินิก แต่เขาไม่ปรากฏตัว นี่ไม่ใช่เรื่องปกติของเบลส์เลยเขาจะไม่ทิ้งพ่อแม่ไปโดยไม่บอกกล่าว ถ้าเขายุ่งเขาจะโทรบอกเพื่อไม่ให้พวกเขารอ กิเดียนและจีนโทรหาเบลส์อย่างต่อเนื่องแต่ไม่มีคำตอบ ทั้งสองรีบกลับบ้านและไปที่ห้องของเขาเขาไม่อยู่ที่นั่น แต่ของใช้ส่วนตัวของเขายังอยู่รวมถึงกระเป๋าเงินรีเทนเนอร์และแว่นตา จีนรู้ว่าถ้าเบลส์ไปที่ไหนเขาจะใส่รีเทนเนอร์และพกกระเป๋าเงินไปด้วยเสมอ ของทุกอย่างอยู่ในบ้านแต่เบลส์อยู่ที่ไหน พวกเขาโทรหาเพื่อนของเบลส์แต่ไม่มีใครได้ยินจากเขา เหมือนว่าเขาหายตัวไปในความมืดของค่ำคืน ทำให้ครอบครัวกังวลใจอย่างสุดซึ้ง ครอบครัวเบิร์นสไตน์แจ้งตำรวจทันทีว่านักศึกษาวัย สิบเก้า ปีหายตัวไป ขณะที่ครอบครัวและเพื่อนพยายามหาเบาะแสคำตอบหรือข้อมูลเกี่ยวกับเบลส์ พวกเขาทำสิ่งที่คิดได้โดยล็อกอินเข้าคอมพิวเตอร์ของเบลส์ และสามารถเข้าถึง Snapchat ของเขาได้ไม่มีอะไรผิดปกติยกเว้นสิ่งหนึ่ง ซึ่งจะเป็นเบาะแสเดียวในคดีนี้ เบลส์ส่งข้อความถึงใครบางคนเป็นชายหนุ่มชื่อแซม และเบลส์ส่งที่อยู่บ้านของเขาให้แซม ชื่อนี้ไม่คุ้นเคยกับครอบครัวเบิร์นสไตน์พวกเขาไม่รู้จักชายลึกลับชื่อแซม แต่ดูเหมือนว่าเขาเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับเบลส์หรืออย่างน้อยก็รู้บางอย่างเกี่ยวกับเขา พ่อแม่ของเบลส์ไม่รอช้าและติดต่อแซม วูดวาร์ด พวกเขาบันทึกการสนทนาและมอบให้กับนักสืบในภายหลัง กิเดียนเป็นคนที่คุยกับแซมซึ่งบอกว่าเขาไปรับเบลส์จากบ้านตอน ยี่สิบสามนาฬิกา ของคืนวันที่ สอง มกราคม และทั้งสองขับรถไปที่สวนสาธารณะโบเรโกพาร์คในเลกฟอเรสต์ที่นั่นเบลส์ลงจากรถและบอกแซมว่าเขาจะไปพบเพื่อนอีกคน แล้วเดินไปตามทางที่มืดมิดจากนั้นเขาก็หายตัวไป แซมพยายามเรียกเบลส์แต่ไม่เห็นหรือได้ยินอะไร เบลส์หายไปจากสวนสาธารณะอย่างกระทันหัน เรื่องนี้แปลกมากเรื่องราวของแซมมีบางอย่างที่ครอบครัวเบิร์นสไตน์รู้สึกว่าไม่ถูกต้อง ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาไม่รู้ว่าแซมเป็นใคร จึงถามว่าเขารู้จักเบลส์ได้อย่างไร แซมตอบว่าทั้งสองเป็นเพื่อนกันสมัยเรียนที่ Orange Country School of the อา นักสืบตัดสินใจคุยกับเพื่อนเก่าและเพื่อนร่วมชั้นของเบลส์ การค้นหาคำตอบนำพวกเขาไปหาเรีย เร อะ เพื่อนสนิทของเบลส์มาหลายปี เรียเบลส์และแซมเป็นเพื่อนร่วมชั้นที่ Orange Country School of the Arts และขัดกับสิ่งที่แซมเล่านักสืบพบจากเรียว่าแซมและเบลส์ไม่ใช่เพื่อนกัน เรียอธิบายว่าแซมเป็นคนนอกกลุ่มในชั้นเรียนเขามักจะเงียบ ขี้เหงา เฉยเมยและถูกเรียกว่าบ้าเขากับเบลส์ต่างกันราวฟ้ากับเหว เบลส์อบอุ่นร่าเริงและเป็นมิตรกับทุกคนส่วนแซมตรงกันข้าม เรียและเพื่อนร่วมชั้นจำได้ว่าแซมแปลกมากเขาชอบวาดรูป แต่ไม่ใช่ตัวการ์ตูนหรือเส้นขยุกขยิกแซมวาดภาพปืนเต็มสมุดของเขา เขาเป็นคนอนุรักษนิยมสุดโต่งและหลายคนปฏิเสธความคิดเห็นของเขาเกี่ยวกับความเท่าเทียมทางเชื้อชาติ แต่ประเด็นคือเขาเป็นคนที่แตกต่างจากทุกคน ทุกคนที่รู้จักเบลส์และแซมแน่ใจว่าทั้งสองไม่น่าจะเป็นเพื่อนกัน พวกเขาแทบไม่เคยคุยกันในโอสเจเซและเพื่อนร่วมกลุ่มของพวกเขาก็ไม่รู้จักกัน แล้วทำไมแซมถึงนัดเจอเบลส์ และทำไมมันถึงเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน เมื่อรวมกับเรื่องราวแปลกๆของแซมเกี่ยวกับการที่เบลส์ไปกับเขาที่สวนสาธารณะ แล้วเดินจากไปโดยไม่มีคำเตือน เรื่องราวเริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าในตอนนี้แซมยังดูเหมือนไม่ได้ทำอะไรผิด แต่ตำรวจสงสัยในตัวเขาอย่างมาก และด้วยเหตุนี้แซมถูกระบุว่าเป็นผู้ต้องสงสัยหลักในการหายตัวไปของเบลส์ สามวันหลังจากการหายตัวไปอย่างอธิบายไม่ได้ของเบลส์การค้นหาก็เริ่มขึ้น ตำรวจค้นหาพื้นที่ป่าสถานที่ห่างไกล และบริเวณใกล้เคียงของสวนสาธารณะที่เบลส์ถูกพบเห็นครั้งสุดท้าย โดรนบินสำรวจพื้นที่ป่าที่ยังคงเขียวชอุ่ม และโปสเตอร์คนหายถูกพิมพ์ออกมานับพันใบ ติดไว้ทุกหนแห่งชุมชนรวมตัวกันเพื่อค้นหาเบลส์ และสนับสนุนครอบครัวเบิร์นสไตน์ที่กำลังหวาดกลัวในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ นักสืบยังคุยกับแซม และเขายืนยันว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเบลส์หลังจากที่เขาหายตัวไป เขาเล่าเรื่องเดิมที่บอกพ่อแม่ของเบลส์นักสืบค้นหาท่ามกลางสายฝน และพวกเขาจดจ่ออยู่ที่บริเวณหนึ่งในสวนสาธารณะโบเรโก พาร์ค ถึงแม้ว่าจะมีฝนตกแต่ทัศนวิสัยยังชัดเจนแต่ตำรวจรู้สึกได้ ว่าพวกเขากำลังจะพบอะไรบางอย่าง และพวกเขาก็พบ แปด วันต่อมา ในวันที่ สิบ มกราคม สองพันสิบแปด ตำรวจคนหนึ่งสังเกตเห็นบางอย่างใต้ต้นไม้ในสวนสาธารณะโบเรโก พาร์ค มันเป็นกิ่งไม้ขนาดใหญ่ที่ดูเหมือนปกติแต่ด้านล่างมีดินที่ถูกรบกวนและขุดขึ้นมา นักสืบขุดต่อไปและไม่ถึง สองถึงสาม ฟุตพวกเขาพบร่างมนุษย์ เสียชีวิตเย็นชาเต็มไปด้วยบาดแผลถูกแทง มันคือเบลส์เบิร์นสไตน์วัย สิบเก้า ปี แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้ยิ้มตามสไตล์ของเขา ใบหน้าและร่างกายของเขาเย็นชาปราศจากอารมณ์และไร้ชีวิต เบลส์ถูกพบเสียชีวิตในหลุมตื้นในสวนสาธารณะเดียวกันที่เขาถูกพบเห็นครั้งสุดท้ายกับเพื่อน ข้างร่างกายของเขาคือโทรศัพท์ที่พังและมันเป็นของเบลส์ด้วย ตำรวจชุมชนและพ่อแม่ของเบลส์ตกใจและไม่อยากเชื่อ พวกเขาสวดภาวนาและหวังว่าเบลส์จะกลับมาอย่างปลอดภัยแต่โชคร้ายที่วันนั้นจะไม่มีวันมาถึง การชันสูตรศพดำเนินการและผลลัพธ์ทำให้ใจสลาย เบลส์ถูกโจมตีด้วยมีดเกือบ ยี่สิบแปด ครั้ง เจ้าหน้าที่ชันสูตรศพมองจากบาดแผลและจำนวนครั้งที่เขาถูกแทง รู้ว่าการโจมตีนั้นเต็มไปด้วยความเกลียดชังและความโกรธ คำถามคือเบลส์วัย สิบเก้า ปีทำอะไรถึงถูกโจมตีอย่างโหดร้ายเช่นนี้ นักสืบรู้ว่าต้องหาคำตอบจากแซม วูดวาร์ด แซมถูกจับกุมสองวันหลังจากพบร่างของเบลส์ในสวนสาธารณะโบเรโก พาร์ค และเมื่อสอบสวนและสืบสวนเกี่ยวกับแซมพวกเขาพบรายละเอียดที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งขึ้น แซมวูดวาร์ดวัย ยี่สิบ ปีมาจากนิวพอร์ตบีช แคลิฟอร์เนีย เขาเข้าเรียนที่ Orange County School of the Arts แต่ต้องออกจากโรงเรียนเพราะเขามีพฤติกรรมก้าวร้าวต่อผู้ชายบางคนในโรงเรียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขามีความเกลียดชังต่อกลุ่มรักร่วมเพศอย่างมากและแสดงออกอย่างเปิดเผย ขณะที่แซมถูกควบคุมตัวและไม่พูดอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่สวนสาธารณะ นักสืบไม่มีทางเลือกนอกจากต้องสืบสวนชีวิตของแซม ตำรวจเปิดเผยทุกส่วนในชีวิตของเขาและสิ่งที่พบทำให้พวกเขาหนาวสันหลัง แซมมีความลับอันมืดมิดและนักสืบเชื่อว่าความลับนี้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เขาทำกับเบลส์ แซมเป็นสมาชิกของลัทธิเขาเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มสุดโต่งฝ่ายขวา ที่ส่งเสริมคำพูดที่สร้างความเกลียดชังความรุนแรงและความก้าวร้าวต่อทุกคนที่พวกเขาไม่เห็นด้วย ลัทธินี้ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสิบสาม ในสหรัฐอเมริกาตอนใต้ ก่อนจะแพร่ขยายเหมือนโรคไปยังสหราชอาณาจักรแคนาดาเยอรมนี และบางส่วนของยุโรป ลัทธิถูกอธิบายว่าเป็นหนึ่งในขบวนการที่รุนแรงที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กลุ่มนี้ต้องการยึดครองโลกทำลายทุกคนและทุกสิ่ง และเริ่มต้นสิ่งใหม่เป็นแนวคิดแบบระเบียบโลกใหม่ และพวกเขาต้องการให้ทุกคนในโลกเชื่อในแนวทางที่บิดเบี้ยวและเต็มไปด้วยความเกลียดชังของพวกเขา เป้าหมายหลักของพวกเขาคือชาวยิวและสมาชิกของชุมชน แอล จี บี ที นักสืบพบว่าเนื่องจากแซมเป็นคนนอกกลุ่ม ช่องทางแสดงออกเดียวของเขาคืออินเทอร์เน็ต และนั่นคือที่ที่เขาพบลัทธิ และพบคนที่มีความคิดชั่วร้ายและเย็นชาเหมือนเขา ตำรวจเชื่อว่าแซมพยายามอย่างหนักที่จะกดข่มความต้องการและรสนิยมทางเพศของเขา แต่การเห็นความแตกต่างในชีวิตของเบลส์ทำให้เขารู้สึกทุกข์และโกรธ สิ่งเดียวที่ไม่สมเหตุสมผลในสถานการณ์นี้คือถ้าแซมเป็นเกย์จริงๆตั้งแต่แรก ทำไมเขาถึงเข้าร่วมลัทธิ คำตอบที่ง่ายคือเขาแค่ต้องการที่ที่เขาจะเข้ากันได้ แต่แซมไม่เข้ากันเลยสิ่งเดียวที่เขามีเหมือนกับคนในกลุ่มคือความโกรธและความขมขื่น ผมจินตนาการได้ว่าการเผชิญหน้ากับรสนิยมทางเพศของตัวเอง มันน่ากลัว แต่นี่ไม่สมเหตุสมผลเลยดูเหมือนว่าแซมขุดหลุมฝังตัวเองโดยเข้าร่วมลัทธิ และกดข่มรสนิยมทางเพศของเขาความก้าวร้าวความคับข้องใจและความโกรธที่สะสมไว้ ในที่สุดก็ระเบิดออกมา และเบลส์ต้องจ่ายราคาด้วยชีวิตผู้บริสุทธิ์ที่ไม่เคยทำร้ายใคร ในที่สุดแซมถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมการใช้อาวุธร้ายแรง และข้อหาอาชญากรรมจากความเกลียดชังสองกระทงเขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ถึงแม้ว่าหลักฐาน ดี เอ็น เอ ในรถและบ้านของแซมจะแสดงว่าเขาเป็นคนที่ฆ่าชีวิตเบลส์ รถของแซมและมีดที่ใช้กับเบลส์ซึ่งพบในบ้านของแซม มี ดี เอ็น เอ ของเบลส์อยู่เต็มไปหมด ความท้าทายหลักของอัยการไม่ใช่การพิสูจน์ว่าแซมฆ่าเบลส์หรือไม่เขาทำแน่นอน แต่เป็นการพิสูจน์ว่านี่เป็นอาชญากรรมจากความเกลียดชังหรือไม่แรงจูงใจสำคัญในคดีนี้ ฝ่ายจำเลยพยายามให้เป็นข้อหาฆ่าคนโดยไม่เจตนา ซึ่งถ้าสำเร็จแซมอาจได้รับการปล่อยตัวในที่สุด แต่อัยการยืนกรานว่าอาชญากรรมนี้เย็นชาคำนวณไว้ล่วงหน้าและเต็มไปด้วยความเกลียดชัง และพวกเขาต้องการให้แซมถูกจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีทัณฑ์บน เส้นทางสู่ความยุติธรรมยาวนานเพราะในช่วงนั้นโควิด สิบเก้า เกิดขึ้น และการพิจารณาคดีถูกเลื่อนครั้งแล้วครั้งเล่าครอบครัวเบิร์นสไตน์เหนื่อยล้า กับการรอคอยและความเจ็บปวดจากสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกชาย พวกเขาต้องการให้คาตกและถูกลงโทษและฝันร้ายนี้จบลง เมื่อแซมถูกนำตัวขึ้นศาลมันคือเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสี่ ครอบครัวเบิร์นสไตน์ต้องรอถึง หก ปีอันยาวนานและทรมาน เพื่อนำคดีของลูกชายไปสู่การพิจารณาคดีและลงโทษผู้กระทำผิด ในเวลา หก ปีหลังจากการฆาตกรรมของเบลส์หลายสิ่งเปลี่ยนไป ไม่ใช่แค่ข้อจำกัดจากโควิด สิบเก้า และความปกติใหม่ แซมดูแตกต่างไปโดยสิ้นเชิงผมของเขายาวรุงรังถึงไหล่ เล็บของเขาไม่ตัดและเขาเงียบขรึมมาก บางคนคิดว่าแซมดูคล้ายกับชาร์ล แมนสัน ฆาตกรที่ใจแคบและเป็นคนไร้ค่าแต่เรื่องของแมนสันเป็นอีกวัน แต่ผมจะบอกว่านี่ ชาลส์แมนสันถูกบูชาโดยลัทธิของแซม นั่นบอกอะไรได้มาก ในไม่ช้าการพิจารณาคดีเริ่มต้นขึ้นและอัยการนำเสนอหลักฐานทั้งหมดต่อแซม การเป็นสมาชิกของลัทธิรสนิยมทางเพศที่เขาปกปิด ความรู้สึกขัดแย้งต่อเบลส์และการเป็นคนสุดท้ายที่เห็นเบลส์ขณะมีชีวิต ข้อโต้แย้งของอัยการตั้งอยู่บนข้อเท็จจริงที่ว่าแซมรู้ว่าเขาชอบผู้ชาย แต่การเห็นว่าลัทธิมีมุมมองต่อการรักร่วมเพศอย่างไรและอิทธิพลที่ผิดพลาดทำให้แซมรู้สึกโกรธต่อเบลส์ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นยิวแต่ยังเป็นเกย์อย่างเปิดเผย เขาไม่อาจทนเห็นเบลส์ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขโดยไม่ถูกตัดสิน และนี่นำไปสู่การที่แซมฆ่าชีวิตเขาด้วยเลือดเย็นเขามีอาวุธติดตัว และแซมวางแผนทุกอย่างไว้ล่วงหน้าเมื่อเขาล่อลวงเบลส์ในคืนวันที่ สอง มกราคม ฝ่ายจำเลยโต้ว่าแซมเป็นเพียงชายหนุ่มที่ถูกเข้าใจผิด มีปัญหาสุขภาพจิตและขาดทักษะทางสังคม แต่เรื่องพลิกผันเมื่อฝ่ายจำเลยนำเสนอข้อโต้แย้งที่น่าตกใจ พวกเขาอ้างว่าไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเบลส์ เขานำมันมาสู่ตัวเอง ให้ผมอธิบาย โดยพื้นฐานแล้วฝ่ายจำเลยอ้างว่าในคืนที่เบลส์ถูกฆ่าแซมกำลังเสพยาเสพติด แซมรู้สึกมึนงงและทุกอย่างพร่ามัวแต่เขาจำได้ว่าเบลส์หยิบโทรศัพท์ออกมา บันทึกวิดีโอแซมและพยายามสัมผัสเขาแซมรู้สึกตื่นตระหนกและรังเกียจการกระทำของเบลส์ แซมถูกเลี้ยงมาในครอบครัวคาทอลิกอนุรักษนิยม ดังนั้นถึงแม้เขาจะรู้ว่าเขาชอบผู้ชาย แต่เขาไม่ต้องการให้ใครรู้และการที่เบลส์บันทึกเรื่องนี้ มันยอมให้เกิดขึ้นไม่ได้ การอยู่ในลัทธิที่รุนแรงเกลียดชังผู้คนและฆาตกรรมนั้นยอมรับได้สำหรับแซม แต่การยอมรับรสนิยมทางเพศของเขาไม่ใช่ สามัญสำนึกหายไปจากที่นี้ แต่ในรถแซมอธิบายว่าเบลส์ข่มขู่จะเปิดเผยรสนิยมทางเพศของเขาด้วยภาพที่อาจทำให้เขาอับอาย และนั่นคือตอนที่แซมรู้สึกจนมุมเขาไม่เห็นทางออก และหยิบมีดพกที่เขาพกติดตัวเสมอตั้งแต่เป็นลูกเสือ และไม่หยุดโจมตีเบลส์จนกว่าเขาจะหยุดขัดขืน มันเป็นช่วงเวลาที่น่าสะเทือนใจสำหรับครอบครัวของเบลส์ การได้ยินว่าลูกชายของพวกเขาถูกกล่าวหาว่าเป็นต้นเหตุของสิ่งที่เกิดขึ้น และว่าเขาเป็นฝ่ายผิดทำให้ทุกคนอ้าปากค้าง เพื่อความยุติธรรมไม่มีภาพที่อาจทำให้อับอายของแซมในโทรศัพท์ของเบลส์ เราสามารถพูดได้ว่าแซมแต่งเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อปกป้องตัวเอง เขาจะทำทุกอย่างเพื่อไม่ยอมรับว่าเขาชอบผู้ชาย และมีข้อขัดแย้งเกี่ยวกับคนที่เขาดึงดูด แต่ในเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ ทุกคนรอคำตัดสิน แซมมีความผิดฐานก่ออาชญากรรมจากความเกลียดชัง หรือจะรอดพ้นด้วยข้อหาฆ่าคนโดยไม่เจตนา หลังจากคณะลูกขุนพิจารณาคำตัดสินก็ออกมา แซมวูดวาร์ดมีความผิดฐานฆาตกรรมระดับที่หนึ่งของเบลส์เบิร์นสไตน์ในอาชญากรรมจากความเกลียดชัง สี่เดือนต่อมาในเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ แซมถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีโอกาสได้รับทัณฑ์บน การพิจารณาคดีของแซมวูดวาร์ดไม่ใช่แค่คดีฆาตกรรม มันเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติต่อต้านอาชญากรรมจากความเกลียดชังสำหรับเหยื่อในสถานการณ์เดียวกับเบลส์ กิเดียนและจีนพ่อแม่ของเบลส์ตัดสินใจเปลี่ยนความเจ็บปวดและความทุกข์ เป็นพลังเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าพวกเขาก่อตั้ง Bless It Forward ขบวนการแห่งความเมตตาซึ่งเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับทุกเพศ และเพื่อเผยแพร่ความคิดบวก สวนสาธารณะโบเรโกพาร์คสถานที่ที่ชีวิตของเบลส์ถูกยุติลง กลายเป็นอนุสรณ์สถานของเขาหินหลากสีที่มีข้อความอบอุ่นและปลอบโยน สำหรับเบลส์และครอบครัวของเขาตกแต่งบริเวณที่พบร่างของเบลส์ ครอบครัวเบิร์นสไตน์รู้สึกขอบคุณสำหรับการสนับสนุนจากคนแปลกหน้า ในช่วงเวลาที่ยาวนานและเจ็บปวดนี้และพวกเขาสบายใจที่เบลส์ ถูกจดจำในแบบที่เขาควรจะเป็น ด้วยความอบอุ่นและรอยยิ้มของเขา ชีวิตของเขาอาจสั้นลงแต่พ่อแม่ของเขาทำให้มั่นใจว่าผลกระทบและความรักของเขา จะยังคงอยู่ต่อไปนานแสนนาน ด้วยสีสันความสว่างและความอบอุ่น ครอบครัวเบิร์นสไตน์เชื่อว่าไม่มีใครควรถูกลงโทษหรือตัดสินจากคนที่พวกเขารัก การก้าวต่อไปดูเหมือนง่าย และบางครั้งพ่อแม่ของเบลสามารถดำเนินชีวิตต่อไปด้วยความทรงจำของเขา แต่ยังมีหนทางอีกยาวไกลในการเยียวยา ผมรู้สึกว่ามันชัดเจนว่าเพียงเพราะคุณไม่เห็นด้วยกับใครบางคน มันไม่ได้ให้สิทธิ์คุณในการฆาตกรรมความขัดแย้งเกี่ยวกับวิถีชีวิตค่านิยม หรืออะไรก็ตาม มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตความขัดแย้งแบบนี้ มีมาตั้งแต่รุ่งอรุณของมนุษยชาตินับพันปีที่ผู้คนถกเถียงกัน ว่าวิถีชีวิตแบบไหนดีที่สุด แต่ความจริงคือ วิถีชีวิตที่ดีที่สุดคือการเคารพซึ่งกันและกัน ผมไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกับสิ่งที่คุณทำพูดหรือใช้ชีวิต มันเป็นชีวิตของคุณไม่ใช่ของผม ผมควรมีสิทธิแสดงความคิดเห็นของผมและคุณก็เช่นกัน แต่ความคิดเห็นของเราไม่มีน้ำหนักหรือสิทธิ์ที่จะครอบงำว่าคนอื่นอยากใช้ชีวิตอย่างไร เราทุกคนถูกวางไว้ที่นี่เพื่อใช้ชีวิตและตัดสินใจ และการเลือกของคนอื่นถูกหรือดีหรือไม่ ไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะตัดสิน สิ่งที่เราทำได้คือจดจ่อกับความคิดการกระทำ และจุดหมายที่เราต้องการในตอนท้ายของทุกสิ่ง จงรักศัตรูของเจ้าทำดีต่อผู้ที่เกลียดเจ้า อวยพรผู้ที่สาปแช่งเจ้าอธิษฐานเพื่อผู้ที่ทำร้ายเจ้า ลูกาหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีขอบคุณทุกคนที่ติดตามตอนนี้ของ True Crime Story ผมอยากขอบคุณสมาชิกช่องบางคนเป็นพิเศษรวมถึงเฮเดอร์มอนเทอร์กิวและเจนนิเฟอร์ ฮัคเคิลไบ ถ้าคุณอยากเป็นสมาชิกช่องคุณจะได้ดูวิดีโอใหม่บางครั้งก่อนเผยแพร่สู่สาธารณะ และเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการสนับสนุนช่องผมขอบคุณทุกคนที่ตัดสินใจทำเช่นนั้น ถ้าคุณอยากเข้าร่วมคุณสามารถคลิกปุ่ม Join ด้านล่างวิดีโอ หรือหาลิงก์ในคำอธิบายอย่าลืมเสื้อยืด True Crime Story ก็มีวางจำหน่าย คุณสามารถหาได้จากลิงก์ในคำอธิบายเช่นกัน แต่เช่นเคยถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ลองดูคดีที่น่าสนใจอื่นที่ผมเคยทำ และอย่าลืมสมัครสมาชิกมันฟรี และทำให้คุณไม่พลาดวิดีโอใหม่ของผม ผมคือไทยน็อตแล้วเจอกันในตอนหน้า